ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง Jaomona กันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่โมจะพาไปดูกิจกรรม Booyah Pass ประจำเดือนมิถุนายนนะครับทุกคน โอเคนะครับผมกิจกรรมนี้จะมีของอะไรเด็ดๆเข้ามากันบ้างนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราตามพี่โมไปดูในกิจกรรม Booyah Pass กันเลยดีกว่านะครับผม โอเคนะครับ ไปดูกันเลย let's go
I'm the leader of the pack.
กล่องสุ่ม ID หมวก F งบ 99 บาท ซื้อแล้วได้ของ 100%กล่องแรกได้ 68 เพชร กล่องต่อไปได้นี่แล้วทุกคนมีหมวก F จริงๆ โอกาสออก 5%แต่สะสมครบ 49 ครั้ง การันตีหมวก F เลย
ร้านรับเติมเพชรด้วย ใช้เพียง UID มีรหัส ขายราคาถูก สนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย Nooker zone จดทะเบียนการค้าแล้ว
ก็จะเป็นกิจกรรม Booyah Pass ตัวนี้นะครับทุกคนที่พี่โมจะมารีวิวในวันนี้นะครับผม ของซีซั่นนี้ก็จะมีตามนี้นะครับทุกคน แต่ที่แน่ๆนะครับทุกคนก็มีท่าทางด้วยนะครับผม ท่าทางในเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับทุกคน ขั้นหนึ่งก็จะได้เป็นชุดผู้หญิงนะครับผม ตัวนี้นะครับ และก็จะปลดล็อกช่องท่าทางเพิ่ม4ช่องนะครับทุกคน และก็แสดงแถบนะครับผมเป็นสีทองนะครับ แล้วก็ขึ้นตาสัญลักษณ์แบบนี้นะครับทุกคน ขั้น 10 ก็จะได้เป็น skin สกายบอร์ดตัวนี้นะครับทุกคน แล้วก็ขั้นที่ 20 ก็จะได้เป็นโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ skin รถ และก็ขั้นที่ 30 นะครับทุกคนก็จะได้เป็นสกายบอร์ดนะครับ ของซีซั่นนะครับผม แล้วก็ขั้นเลเวล 40 ก็จะได้เป็นกล่องดวงใจนะครับผม แล้วก็ขั้นที่ 50 นะครับทุกคนก็จะได้เป็น skin ในเกมตัวนี้นะครับผม แล้วก็โปรไฟล์ขั้นที่ 60 ก็จะได้เป็นไม้เบสบอลนะครับทุกคน แล้วก็ขั้นที่เลเวล 70 ก็จะได้เป็นเสื้อ แล้วก็กระเป๋านะครับผม แล้วก็ขั้นเลเวลที่ 80 ก็จะได้เป็น skin ในเกมตัวนี้นะครับทุกคน มาถึงของเด็ดประจำซีซั่นนะครับทุกคนก็จะเป็นท่าทางพิเศษตัวนี้นะครับเลเวล 90 นะครับผม ขั้นเลเวล 100 ก็จะได้เป็นชุดผู้ชายตัวนี้นะครับทุกคน ก็ถือว่าโคตรเท่กันเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกิจกรรมบูย่าพาสนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่โมจะมาทำการซื้อกันเลยดีกว่านะครับผม 280 เพชรนะครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ พี่โมก็ปลดล็อกไป 6 ครั้งแล้วนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพี่โมจะมากดรับทั้งหมดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวพี่โมจะไปเอาตัวละครผู้หญิงมาแต่งชุดให้ดูนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับชุดในเกมซีซั่นนี้นะครับผมโอเคนะครับทุกคนกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่โมกันด้วยนะครับผมเวลาพี่โมลงคลิปหน้ามันจะได้แจ้งเตือนทุกคนนะครับโอเคนะครับทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ